สวัสดีค่ะ สบายดี เอฟ ซี ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ วันนี้วันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองห้าหกแปด เนาะแม่เพ็ญกลับมาทักทายสบายดีกับ เอฟ ซี ทางช่องของวันอาทิตย์นะคะ ตอนนี้แม่เพ็ญอยู่ที่คลองแปดลำลูกกานะคะ อยู่ที่กรุงเทพเนาะ กะพายายมาเยี่ยมน้องสาวมาเยี่ยมหลานเพิ่นเนาะเพราะว่าเพิ่นใกล้จะกลับลาวแล้วนะคะ เอฟ ซี กะทำงานอาจจะบ่ได้เต็มที่เนาะลงคลิปแหน่บ่ลงคลิปแหน่ก็ขอโทษขออภัยนำเด้อจ้ะแต่ว่าอันนี้ก็ญาติเวลามาลงคลิปให้เนาะก็เป็นแนวทางฮานอยรวม แล้วก็ฮานอยแยกของอ่าหกสำนักด้วยกันก็จะมีของตาปากน้ำโพเขาฝากมาอาจารย์ไสวพ่อเกลียง น้องเพชรนำโชคและแม่ลิ้วพารวยนะคะหกสำนักค่ะเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย อ่ะเดี๋ยวแม่เพ็ญจะให้ เอฟ ซี ทางช่องมาเบิ่งผลฮานอยของเมื่อวานนี้กันนะคะสำหรับนอยพิเศษบนออก สามเจ็ดห้า ล่างออก แปดสาม แล้วก็ฮานอยปกติบนออก สามศูนย์หก ล่างออก สองสี่ ฮานอย วี ไอ พี บนออก ศูนย์เจ็ดหก ล่างออก หนึ่งสาม นะคะ มาเบิ่งผลงานของตาปากน้ำโพเมื่อวานนี้แตกสองฮานอยนะคะ วิ่งลูดก็สองฮานอย จับคู่ก็สองฮานอยเนาะ มานอยพิเศษกับนอยปกตินี่ค่ะ นอยพิเศษเข้าที่เจ็ดห้าตรงๆบนของฮานอยเนาะ แล้วก็ฮานอยปกติก็เข้าที่สี่สองเลขออกสองสี่ล่างของฮานอยปกตินั่นเองค่ะ ส่วนฮานอย วี ไอ พี บอมานะคะ ส่วนของเขาฝากมาวิ่งลูดมาทั้งสามฮานอยนะคะ จับคู่ให้เข้าหนึ่งฮานอยก็คือฮานอยปกติเข้าที่หกศูนย์เลขออกศูนย์หกนั่นเองเนาะนี่ค่ะสี่สองสลับกันเนาะเดี๋ยวนอยพิเศษ มาต่อที่ฮานอยรวมเมื่อวานนี้ตาปากน้ำโพทำผลงานออกมาได้สองฮานอยนะคะ มาฮานอยพิเศษกับฮานอยปกติค่ะเนาะห้าเจ็ดและสองสี่นั่นเอง ส่วนตัววิ่งตัวรูดเข้าทั้งสองตัว อาจารย์สวายวิ่งลูดมาหนึ่งตัว จับคู่เข้าหนึ่งฮานอยก็ให้มาสามหนึ่งเลขออกหนึ่งสามล่างของนอย วี ไอ พี นั่นเองค่ะ แม่ลิ้วพารวยสองกับเก้ามาที่สองจับคู่ที่สองสี่เข้าตรงๆล่างอ่านอยปกติเข้าหนึ่งฮานอยเนาะพ่อเกลียงวิ่งลูดมาทั้งสามตัวหนึ่งก็มาสองก็มาแปดก็มาแต่ว่าจับคู่บ่เข้านะคะน้องเพชรนำโชคนะคะ วิ่งลูดมาทั้งตัวเด่นและตัวรอง แต่ว่าจับคู่ให้บ่เข้าเนาะ อ่ะของพ่อหมอดูเลขเด็ด สองกับสามอ๋ออันนี้ อ๋อเอาไว้ก่อนเนาะเพราะว่า เพิ่นนั่น ยังบ่ได้ให้มาเนาะเดี๋ยวเอาไว้เทียบใส่ตัวของเพิ่น นะคะ ลงเนาะ ของพ่อหมอดูเลขเด็ดก็ยังบ่ได้มาเด้อคลิปนี้เนาะ ต้องรอพร้อมของซีเซียนนะคะอ่ะมาเอาตัวเลขแนวทางวันที่ วันที่ยี่สิบมือนี้กันต่อเลยนะคะ ก็จะเป็นแนวทางฮานอยแยกเนาะตาปากน้ำโพก่อนนะคะนอยพิเศษตาให้รูดมาเก้ากับสองบนล่างเนาะชุดสองตัวมีเก้าเจ็ด เก้าศูนย์ สองเจ็ด สองศูนย์ส่วนชุดสามตัวบนเก้าสองศูนย์แล้วก็สองเก้าเจ็ด ส่วนฮานอยปกตินั้นให้รูดที่หนึ่งกับสี่บนล่างชุดสองตัวมีห้ามีหนึ่งห้า หนึ่งแปด สี่ห้า สี่แปดส่วนชุดสามตัวบนหนึ่ง สี่แปดแล้วก็สี่หนึ่งห้า ส่วนฮานอย วี ไอ พี ให้รูดที่ห้ากับแปดบนล่างเนาะชุดสองตัวมีห้าหนึ่ง ห้าสี่ แปดหนึ่ง แปดสี่ส่วนชุดสามตัวบนห้าแปดสี่แล้วก็แปดห้าหนึ่งนะคะ นี่ค่ะส่วนเมื่อวานเนาะตาตาทำผลงานออกมาได้สองฮานอยเลยเนาะทั้งวิ่งรูดและจับคู่นะคะมาฮานอยพิเศษกับฮานอยปกติเนาะส่วน วี ไอ พี บอมาค่ะเมื่อวานนี้สำหรับมื้อนี้วิ่งรูดนอยพิเศษ ให้มารูดเก้ากับสองบนล่างนอยปกติให้มารูดหนึ่งกับสี่บนล่าง นอย วี ไอ พี ให้รูดที่ห้ากับแปดบนล่างนั่นเอง มาต่อฮานอยแยกของเขาฝากมานะคะสำหรับของเขาฝากมาวันนี้นอยพิเศษให้รูดที่สี่กับห้าบนล่างชุดสองตัวสี่ศูนย์ สี่หนึ่ง ห้าศูนย์ ห้าหนึ่งชุดสามตัวบนสี่ห้าหนึ่งและห้าสี่ศูนย์ ส่วนฮานอยปกติให้รูดที่แปดกับเก้าบนล่างชุดสองตัวมีแปดสอง แปดสาม เก้าสอง เก้าสามชุดสามตัวบนแปดเก้าสามและก็เก้าแปดสองส่วนฮานอยปกติให้รูดที่หนึ่งกับสองบนล่างชุดสองตัวมีหนึ่งสาม หนึ่งสอง สองสอง สองสามชุดสามตัวบนหนึ่ง สอง สามและสอง หนึ่ง สองค่ะ ค่ะส่วนงวดวันที่สิบเก้าเมื่อวานนี้ก็วิ่งรูดมาทั้งสามฮานอยเลยนะคะส่วนตัวจับคู่มาหนึ่งฮานอยมานอยปกติเนาะ วันนี้ก็ตามนั้นเลยมาแคปหน้าจอค่ะ แคปหน้าจอฮานอยแยกก่อนค่ะ ได้กันหรือยังไปต่อนะคะ มาต่อที่ฮานอยรวมของตานะคะสำหรับฮานอยรวมของตาวันนี้วิ่งลูดบนล่างมาแปดกับหนึ่งจับคู่ชุดสองตัวมีแปดสอง แปดสี่ แปดห้า แปดเจ็ด แล้วก็หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งแปดนั่นเองค่ะเนาะ ส่วนเมื่อวานนะคะ ของตา วิ่งลูดมาทั้งสองตัวจับคู่มาสองฮานอยนะคะ มาฮานอยปกติกับฮานอยพิเศษเนาะสองฮานอยค่ะสำหรับวันนี้วิ่งลูดบนล่างฮานอยรวมตาให้วิ่งลูดแปดกับเก้าเออบ่แม่นแปดกับหนึ่งชุดสองตัวก็จะมีแปดสอง แปดสี่ แปดห้า แปดเจ็ดแล้วก็หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งห้าและหนึ่งแปดนั่นเองค่ะ มาต่อที่ของพ่อเกลียง วันนี้พ่อเกลียงวิ่งลูดเด่นที่สี่ห้าหก แล้วก็ชุดเน้นสองตัวมีศูนย์สี่ หนึ่งสี่ เก้าสี่ ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ชุดรองชุดกันก็จะเป็นหกสองกับหกสามนะคะ ของพ่อเกลียงค่ะ ส่วนเมื่อวานเนาะพ่อให้วิ่งลูดมา เข้าทั้งสามตัวแต่ว่าจับคู่บ่เข้าเนาะมือนี่ก็ให้มาวิ่งลูดเด่นที่สี่ห้าหกชุดเน้นสองตัวศูนย์สี่ หนึ่งสี่ เก้าสี่ ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ชุดกันหกสองกับหกสามนะคะ แคปหน้าจอค่ะ ไปต่อนะคะ มาต่อที่ของอาจารย์สวัยสำหรับฮานอยรวมอาจารย์สวัยวิ่งลูดบนล่างให้มาหนึ่งกับสามนะคะวันนี้ชอบทั้งสองตัวนะอาจารย์ว่า จับคู่ชุด สองตัวมีศูนย์หนึ่ง สองหนึ่ง สามหนึ่ง ห้าหนึ่ง หกหนึ่ง ศูนย์สาม ห้าสาม หกสามแล้วก็เจ็ดสามส่วนชุดกันก็คือสามเก้านะคะอ่าเลขเลขติดสามตัวรัฐบาลไทยงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมสองห้าหกแปดของอาจารย์สวัยได้มาแล้วนะคะ ใครอยากได้ขอเสียงใต้คลิปด้วยเนาะเดี๋ยวแม่เพ็ญจะญาติเวลาลงคลิปให้นะคะเอาของตาปากน้ำโพก็มาแล้วเนาะรัฐบาลไทยของพ่อเกลียงก็มาแล้วแต่ว่ายังบ่ทันได้มีเวลาลงคลิปให้นะคะ แคปหน้าเออแคปหน้าจอเสร็จแล้วค่ะ เอฟ ซี ส่วนนะคะของอาจารย์สวัยเนาะ ให้มา ก็เมื่อวานนี้ทำผลงานออกมาได้หนึ่งฮานอยมาฮานอยสุดท้ายเนาะฮานอย วี ไอ พี นั่นเอง วิ่งลูดก็เข้าหนึ่งตัว สำหรับวันนี้วิ่งลูดให้มาหนึ่งกับสามบนล่าง จับคู่ศูนย์ หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง แล้วก็ศูนย์ สาม ห้า สาม หก สาม เจ็ด สาม ชุดกันสามเก้าเนาะ
พ่อเสร็จแล้ว
อะไร
เสร็จแล้วนม
อ่ะมาต่อที่ของแม่ลิ้วพารวยสำหรับแม่ลิ้วพารวยวิ่งลูดบนล่างมาสี่กับห้า จับคู่มีชุดสามตัวมาฝาก เอฟ ซี ทั้งช่องด้วยเนาะก็คือหนึ่ง เก้า ห้าแล้วก็สอง สี่ ห้า แปด หก ห้าส่วนชุดเน้นสองตัวมีสี่ ห้า สี่ หก สี่ เก้า หก ห้า เก้า ห้า ห้า เก้าเนาะแล้วก็ชุดรองหก เก้า ศูนย์ เก้าและเก้า หนึ่งนะคะของแม่ลิ้ววันนี้ค่ะ ส่วนเมื่อวานค่ะแม่ก็ทำผลงานออกมาได้หนึ่งฮานอยมาชุดเน้นนะคะก็คือสองสี่ตรงๆล่างของฮานอยปกตินั่นเองเนาะส่วนตัววิ่งตัวรูดมาหนึ่งตัว เมื่อวานนี้สำหรับวันนี้ก็วิ่งรูดบนล่างมาสี่กับห้า ชุดสามตัวบนหนึ่งเก้าห้าแล้วก็สองสี่ห้าแล้วก็แปดหกห้าชุดเน้นสองตัวมีสี่ห้าสี่หกสี่เก้าหกห้าห้าเก้าส่วนชุดกันหกเก้าศูนย์เก้าแล้วก็เก้าหนึ่งนะคะ แคปหน้าจอเด้อจ้ะ คำแพงผ่อนเสียงให้แม่หน่อยสิ คำแพงแกงส้มผ่อนเสียงให้แม่หน่อย
ก็ผ่อนด้วย
ผ่อนอีก
ให้ก็ผ่อนด้วย
แคปหน้าจอได้แล้วไปต่อนะคะ สุดท้ายก็มาปิดคลิปด้วยของน้องเพชรนำโชคนะคะฮานอยรวมวันนี้น้องให้วิ่งลูดเด่นแปดรองสองนะคะจับคู่ชุดเน้นแปด สาม แปด ห้า แปด หกชุดรองสอง สาม สอง ห้า สอง หก อ่าชุดสามตัวบนสี่ แปด ห้าแล้วก็สาม แปด สามนะคะน้องเพชรนำโชคค่ะ นี่ค่ะ ส่วน เมื่อวานเนาะ ของน้องเพชรนำโชควิ่งลูดเข้าทั้งสองตัว แต่ว่าน้องจับคู่ให้บอเขาเนาะค่ะ เอฟ ซี ตัววิ่งตัวลูดมาทั้งตัวเด่นและตัวรองสำหรับวันนี้ก็วิ่งลูดเด่นแปดเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่ารองสองเนาะจับคู่ชุดเน้นก็จะเป็นแปด สาม แปด ห้า แปด หก แล้วก็ชุดรองสอง สาม สอง ห้า และสอง หก ชุดสามตัวบนแปดอ่าสี่ แปด ห้า แล้วก็สาม แปด สี่นะคะ แคปหน้าจอเด้อค่ะ คลิปนี้แม่เพ่นก็ขออวยพรให้ทุกคนโชคดีค่ะเฮงๆปังๆกันยกช่องนะคะ เดี๋ยวแม่เพ่นว่างๆแม่เพ่นจะทำคลิปแนวทางรัฐบาลไทยของอาจารย์ไสวพ่อเกลียงตาปากน้ำโพขอฝากมาให้กับ เอฟ ซี ทางช่องได้เอาไปเป็นแนวทางกันเนาะเพราะว่า งวดนี้อาจารย์ไสวว่าเลขชนกันอีกแล้วนะคะเนาะรอติดตามได้ซื้อเลขไม่ติดสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกหวยนะคะ มาแล้วค่ะเดี๋ยวแม่เพ็ญลงให้นะคะ เพื่อปะเพื่อว่ามีคนชอบแล้วก็ไปหาหยิบซื้อลอตเตอรี่ไว้เนาะ อ่ะคลิปนี้ก็ ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดี